โอ้ยเฮ้ยบีม มาแล้ว มีคนคนหนึ่งอยากให้มาเห็นในนี้ สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกวันนี้ผมอยู่ที่รัชดาซอย3แยก1นะฮะร้าน Shall We Meat Shall We Meat เป็น
แชลไม่ใช่แชล
ร้าน Shall We Meat ก็มี meat หนึ่งมุกนะ
อย่าเรียกว่ามุก
อันนี้โง่จริง มาร้าน Shall We Meat เขาบอกว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีที่สำคัญนี่มีเนื้อหมู3ชั้นแบบหอมๆซีฟู้ดแบบเต็มๆแล้วก็กุ้งดองปูดองตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบกินปิ้งย่างเกาหลีนะครับแล้วก็กินได้แบบไม่อั้นด้วย499 บาทเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในเดี๋ยวว่าของกินมีอะไรบ้างนะครับไปเข้ามาดีกว่า เราขึ้นมาชั้น2นะครับร้าน Shall We Meat Shall We Meat เห็นไหมคุณต้องแก้ให้ผมเรามาดูกันว่าอาหารร้านนี้มีอะไรทานบ้างเมนู ให้ดูอ่ะไม่ใช่แค่บุฟเฟ่เขามี à la carte ด้วยให้ดู à la carte ก่อนสำหรับคนที่แบบคิดว่าตัวเองทานไม่เยอะมากแบบชุดเดียวก็อิ่มแล้วนี่บุฟเฟ่อยู่นี่ ราคาเขาเริ่มต้นครับตั้งแต่199 299 399แล้วก็ทั้งหมดเลยกินได้ทุกอย่าง499นะครับผมนี่199ก็จะมีแบบพวกแบบเป็นอาหารเกาหลีทั้งหลายนะส่วนถ้ามี299จะเริ่มมีพวกเนื้อสัตว์เข้ามาแล้ว มีปิ้งย่างมีเนื้อหมูสามอีกนี่น่ากินมากหมู3ชั้นถ้าเป็น399เนี่ยก็จะกินตรงนี้ได้เหมือนกันทั้งหมด299หรือ199กินได้หมดเลยแต่สามารถเลือกได้3อย่างเลือกเป็นแบบซีฟู้ด steam หรือว่าเป็นซีฟู้ดย่างหรือว่าจะเป็น ปูดองกุ้งดองแต่อันเนี้ยต้องเลือกแค่อย่างเดียวถ้าเป็น399แต่ถ้าเป็น499เราเลือกได้หมดเลยคุ้มแน่ไปเดี๋ยวสั่งไว้ก่อนแล้วเราค่อยไปตักข้างล่างดีครับมาแล้วครับสวัสดีครับผมครับเป็นเซต499ครับ
499 นะคะ
ทานได้ทุกอย่างเลยใช่ป่ะแต่ที่ผมต้องสั่งอะไรได้บ้าง
อย่างค่ะ สั่งได้ทุกอย่างแต่ว่าเซตซีฟู้ดลูกค้าต้องเลือกระหว่างนึ่งกับย่างเพราะว่าเตาถ่านมีเตาเดียว ถ้าลูกค้าเลือกนึ่งจะลูกค้าจะไม่ได้ย่างงั้นก็เป็นเซตนึ่งนะคะ
เอานึ่งก็ได้ครับ เอาเป็นเซตนึ่ง
ได้ค่ะ
เอาปูดองกุ้งดองด้วยเพราะคนดูอยากเห็นมาก
ได้ค่ะ ก็ส่วนเซต299ลูกค้าต้องลงไปตักเองด้านล่างนะคะส่วน199ลูกค้ารับอะไรบ้างไหมคะ
เอามาอย่างละหนึ่ง น้ำเราสั่งอะไรยังไง
เครื่องดื่มทางร้านเราจะไม่มี refill นะคะ ลูกค้า
อ๋อได้โอเคครับไม่มีปัญหาครับผมเอาเป็นน้ำโค้กนะครับแล้วก็เป็นน้ำเปล่าเอามาปนๆกันเอามาเยอะหน่อยเผื่อทีมงานด้วย
ได้ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับระหว่างเราสั่งของเขาไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปตักของข้างล่างที่เป็นส่วนที่เราจะต้องไปตักเองก่อนนะครับไปดิรออะไรอ่ะสิ่งที่เราจะต้องมาตักเองอยู่ตรงนี้มาเดี๋ยวผมตักของขึ้นไปกิน นี่หมูเรียนไม่เก่ง
ทำไมอ่ะ
หมูซ้ำชั้นซ้ำชั้น
อย่าเรียกว่ามุก
งั้นเดี๋ยวผมตักของก่อนนะฮะแล้วขึ้นไปดูข้างบนกันต่อว่าเราสั่งอะไรไปอันนี้เขามาจุดเตาวางเตาให้แล้วนะฮะเขาแนะนำให้ผมวางหมูติดมันก่อนเพราะว่ามันจะทำให้กระทะ ลื่นดูดิหมูติดมันแบบชิ้นแบบเบ้งมากหนาแบบเบ้งมากเห็นไหม เขาไม่จะทำอีกนะขอบคุณครับปิง ทำไมวันนี้ปิงมา
อยากได้สิ
ปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่นพรีเมียมอาหารโรงแรมจะเจอปิง <laughs> ปิงจะมาแต่ก็ไม่เท่ากับบอสนะหายเทปไปเดือนนึงแล้วบอสก็มาวันที่แบบโอมากาเสะเลย
เป็นไงเป็นไงจังหวะดี พี่อะไรอ่ะ
โอ้
อ้าว บางหมดเลย
ให้ดูครับ มันเป็นซุปของไอ้199อ่ะ เนี่ยต้องให้มันเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยจะน่ากินมากอย่างเงี้ย น้ำจิ้มเขามี3แบบครับจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดและอันนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรวะเดี๋ยวผมลองชิมนะน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดดีนะครับ อันที่สอง
โอ้ย
โคชูจังแล้วอันนี้เป็น ก็อร่อยทุกน้ำจิ้มนะอยากกินน้ำจิ้มพีชนี่แหลกมากกว่า
เฮ้ยมีเหรอพี่
โอ้โหจะออกเร็วๆนี้
เมื่อไหร่เหรอ
โหประมาณปลายปี
ชื่ออะไรเหรอ
น้ำจิ้มพีชนี่แหลกเลย น้ำซุปมันอร่อยอ่ะซุปนี้กินแล้วสดชื่นมากครับ มา อันนี้กินได้แล้ว
โดดเด่นมาก
ไม่เป็นไรก็ร้านกินมันเปิดอีกรายการหนึ่งชื่อกินตามพีทไงโปรดอย่าว่าทีมงานผมนะ ผมมาล้างทีมงานผมนะฮะ อันนี้คือซุปไข่ครับ จิ้มนี่อร่อย ครับผมอันนี้ต๊อกครับ
ล็อกอะไร
ต๊อกมุกิครับ
ล็อกกี่จ้า
อร่อย อันนี้คืออะไร เขากินอย่างนี้เลยเหรอ
ต้องใช้มือยับ
มาเดี๋ยวให้แก้มทำให้อ่ะ ไหนอ๋อนี่เป็นแบบนี้เหรอ ไปกินแบบนี้เลยเหรอ อันนี้ข้าวปั้น แบบกลมๆ อันนี้ดิอร่อย มากบอลกินอร่อยจริงมาเดี๋ยวผมขออนุญาตย่างต่อนะ หอมสาหร่ายอร่อยมากแล้วก็หอมน้ำมันงา มีมาแล้วครับนี่คือหมูผัดเผ็ด อร่อยลองดูด้วย ข้างล่างคนต่อคิวเยอะมากนะลืมบอกคนดูไป มาแล้วครับไก่ทอดครับผมวางนี่ไก่ทอด มาแล้วดิดหนึ่งอัน เดี๋ยวขอลองก่อนนี้ไก่ โอ้ดูแลดีมากเลยป๊อปอะ ตอนนี้ผู้หญิงคนไหนสนใจนะครับผมเขาดูแลดีนะ
ใช่ เขาดูแลไปหลายคนแล้วด้วย
ทำไมเราไปตัด โอ้ยเฮ้ยบีม มาแล้ว อันนี้ก็บอกเป็นน้ำจิ้มหอยใช่ไหม โอ้กุ้งดองครับผมเอาไว้ด้านนู้นนะ ผมว่าผู้หญิงหลายคนคงถูกใจนะแต่ผู้ชายมาก็ดี อันนี้น้ำจิ้ม
ใช่ครับ
อันนี้
พิซซ่าซีฟู้ด
พิซซ่าน้ำพิซซ่าซีฟู้ด
ใช่
นี่น้ำจิ้มพิซซ่า
ใช่
ขอบคุณครับ มันก็จะกรอบๆมันๆ เค็มนิดหน่อยอร่อยดีนะก็เพลินๆดีๆ นี่หมูสามชั้นที่เราได้มาครับสีมันจะสวยมาก นี่เขากำหนดเวลานะมีเวลาแค่ชั่วโมงครึ่งนะครับ พวกมึงไปลองดูเฮ้ยอร่อย คือโดยรวมร้านอาหารเนี่ยเขาร้าน Shell We Meat เนี่ยเขาทานได้ทุกอย่างเลยนะ เห็นหมูชิ้นใหญ่ๆที่ผมไม่แนะนำตอนแรกป่ะเป็นเมนูที่เราพลาดไม่ได้มีหลายคนที่ผมไปกินที่ไหนแล้วอะแฟนคลับประจำอะเขาจะตามไปกินเกือบทุกที่เลยที่ผมไปอย่างเงี้ยฮะเป็นแฟนคลับที่น่ารักมากนะครับขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับขอบคุณจริงที่สนับสนุนกันทุกๆเทปแล้วก็แบบดูกันมาตลอดนะครับไม่ว่าแบบผมจะทานน้อยลงหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็บอกพี่พีทเดี๋ยวนี้พี่พีททำเขาชอบแบบนี้นะพี่พีทพาไปกินของอร่อยไม่อยากให้พี่พีทกินเยอะ
อะไรหรอ
นี่ไงที่สั่งเพิ่มไปความมันมันคือมันมายองเนสครับแต่ว่าอันนี้ที่แก้มเอามือคลุกเมื่อกี้แล้วปั้นข้าวเป็นกลมๆอ่ะอันนี้ผมแนะนำใครมาร้าน Shell We Meat ต้องโดนแล้วก็หมูสามชั้นเดี๋ยวให้แก้มคลุกให้นี่ สำหรับคนที่อยากกินอาหารเกาหลีสายเกามาเลยราคาถูกไม่ว่าแล้วของโอเคด้วยรสชาติดีด้วย อาร์มชอบกินกุ้งดองไหม
ชอบกินกุ้งดอง
เอาจัดเลย ดูครับ โอ้โห ผู้หญิงเนี่ยดูแล้วฟินๆนะมีปูมีกุ้งดอง นี่เราเปลี่ยนกระทะนิดนึงตะกี้ว่าเราผ่านศึกย่างมาเยอะ นี่เรากินผมว่าพอคลุกเสร็จแล้วเรากินแบบนี้ดีกว่า อันนี้ผมบอกแล้วว่าอันนี้พอสุกแล้วพอกินกับข้าวมันจะอร่อยมาก อยากให้เป็นร้านที่ดีหนึ่งร้าน มาเรียบร้อยนะครับก็ร้าน Shell We Meat เนี่ยก็จะบอกว่าตอบโจทย์ระดับหนึ่งเลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบกินหมูสามชั้นไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดหรืออะไรเงี้ยเขามีเยอะมากอันนี้ถ้าผมส่วนตัวนะผมแนะนำนะคือหมูสามชั้นกับข้าวอันเนี้ยอร่อยมากฟินเลยอ่ะมาร้านนี้พลาดไม่ได้สำหรับคนที่ชอบแบบบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีแต่ราคาเขาก็มีนะสำหรับคนที่ทานไม่เยอะมากก็ไม่ต้องมาเสียถึง499ก็ได้นะแวะมาดูแต่นี่กินเยอะๆแบบนี้อย่าลืมดูแลร่างกายด้วยนะครับนอกจากการออกกำลังกายของผมอย่างที่ผมบอกแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้ผมรู้สึกว่าสุขภาพของเราดีขึ้นด้วยแล้วเป็นตัวช่วยชั้นดีเลยมานี่ปั๊บส่งมานี่หรูหรามากครับเบลรักโลซิน็อก เขาไม่ได้แค่ช่วยเรื่องขับถ่ายอย่างเดียวเขาให้ช่วยล้างสารพิษนะแล้วก็ล้างไขมันนะฮะที่สะสมในลำไส้ให้ออกจากร่างกายด้วยนะอันนี้แบบดีมากตัวช่วยชั้นดีที่จะทำให้คุณแบบไปลุยบุฟเฟ่ปิ้งย่างอะไรโดยที่คุณไม่ต้องกังวลเลยเอามา ขอแก้วนี่กล่องหรูๆก็ต้องแก้วหรูๆครับผม โอ้หอมมาก หอมมากๆครับคุณนึกถึงเวลา feel คุณกินน้ำผลไม้สักอย่างแต่เป็นอะไรที่มันดีต่อสุขภาพทำเลยครับ มา คือต้องบอกว่าไม่ได้อร่อยอย่างเดียวนะสำหรับคนที่แบบกินมื้อหนักๆอย่างเช่นสายบุฟเฟ่สายหมูกระทะสายแบบปิ้งย่างทั้งหลายเนี่ยกินเบลลักเข้าไปตื่นเช้ามาท้องจะแบนราบเลยนะครับเอาที่ผมกินคือผมจะกินหลักเป็นแบบมื้อหลังอาหารมื้อเย็นกลับบ้านอะไรเงี้ย ก่อนนอนเนี่ยกินเข้าไปตื่นเช้ามารู้เรื่องท้องแบนแต่บอกนิดนึงนะฮะ ว่าวันนี้มีคนคนหนึ่งอยากให้มาเห็นในนี้คือลูกสาวท่านประธานของเบลลักเป็นน้องสาวที่น่ารักมากแล้วก็แนะนำให้ผมรู้จักกับแบรนด์เบลลักนี่แหละทำให้ผมได้ลองกินอะไรดีๆแบบนี้นะฮะแบมจ๋าไหนแบมเข้ามา แบมมานี่เป็นไงล่ะคะวันนี้นะคะนี่แหละค่ะลูกสาวท่านประธานนะ เอ้ยเอาเก้าอี้โอ้โหไม่ดูแลเลยโอ้โห ดูแลสิดูแลท่านลูกสาวท่านประธานนะถ้าท่านประธานมานะ <laughs> นะนี่แบมเนี่ยเจอพี่พีทแล้วบอกว่าพี่พีทลองทานแบรนด์นี้ดูได้ไหมลองดูก่อนว่าเป็นยังไงพอลองทานไปปุ๊บแบบเฮ้ยมาว่ะแบบซองเดียวมาเลย
มา อะไรมา
ถ้าพูดหยาบๆขี้มาเลยเอ้ยแต่มันมาจริงๆคือมาเพราะว่ามันมีช่วยในระบบขับถ่ายที่ดีมากๆแล้วก็แบรนด์นี้แบมก็ทาน
ใช่ค่ะแบบเห็นพี่พีทกินเยอะมากกินหนักทุกคลิปเลย
นี่เห็นไหมด้วยความเขาสงสารแล้วแหละสมเพชอ่ะแต่พี่ปกติพี่ทานตัวนี้แต่พี่จะทานประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะหรือ4
ก็เลยแบบ
วัน 5 วันอ่ะต่อซองถ้าอันนี้ถ้าตัวพี่เองนะต้องจัดเนี่ยนะฮะ
ต้องลอง
ฝากนะฮะฝากแบมด้วยนะครับเดี๋ยวแบมมีร้านอะไรแนะนำให้พี่ไปถ่ายไหม
อ๋อคิดว่าคลิปหน้าน่าชวนพี่พีทไปถ่ายร้านแบบแถวจุฬาที่มันดังมากๆเพราะว่าช่วงนี้กำลังติดกระแสอยู่เด็กจุฬาแบบทุกคนต้องเคยไปกินแน่เลย
อ๋อแบมก็เรียนจุฬาเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นเรียนเป็นร้านอะไรอ่ะ
เป็นร้านแบบว่าปิ้งย่าง
เป็นปิ้งย่าง
ใช่
ดูคลิปหน้านะเราจะไปปิ้งย่างที่จุฬากันเด็กจุฬาอย่าลืมนะครับผม แล้วก็ได้เตรียมดูแล้วก็อย่าลืมนะครับลองดูอยากให้ไปลองดูแล้วกันดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทานเยอะทานได้ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ไม่ว่าแค่ทานตรงนี้อย่างเดียวเบลลักซ์วาซิน้องเดียวก็มันออกกำลังกายด้วยควบคู่ไปยิ่งดีเลยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
เตรียมดูนะคะ